มันไปเกิดอยู่ตรงไหนล่ะ เห็นอยู่บ่มันไปเกิด ใครทันก็อัศจรรย์แล้วเว้ย แต่ธรรมดามันไม่ทันมันนะที ยังไงก็มองไม่เห็นมันนะที เห็นง่ายสิ ความพอใจไม่พอใจละมันทันไหม มันยากมากไหมวันนี้เอาละเอียดเลยนะ แต่ก่อนมันออกมาเลยจะเอาละเอียดเมื่อนี้เอาละเอียดลงตรงนี้เลยมันจะได้ไปทั่ว แต่ก่อนออกมาแล้วจะเอาละเอียด วันนี้เอาออกไปเขาไม่ได้เอาใส่ซุปเจ้าได้บัดนี้นะเอาออกไปผู้ทั้งนอก ซุปเจ้าบ่ได้ก็ยามื้อนี้แต่ก่อนเอาเน้นแต่ซุปเจ้าหลายก็เว้าไปหลายเพิ่นปึ๊กบ่บ่ทันบัดนี้ก็เลยไม่ได้เอาละเอียดตรงนี้ พอออกมาก็ จะเว่าให้ฟังอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนนี้วันนี้เอาละเอียดตั้งแต่ นั่นเลยเอาที่ยิบมาเลยเอาละเอียดปิ๊บมาเลย ให้รู้จักมันมันไปเกิดบ่ฮู้เมื่อที่ เนี่ยพอออดบ้าไอ้มันไปเกิดอยู่เรื่อย <laughs> จากมันไปเกิด แล้วมันไปเกิด แลบแล้วไปเกิดเลยนะเพราะว่าออกไปเลย หลวงพ่อหลวงอุดรน่ะทันมันไปแล้วได้คือกันพอทันมันดึงขึ้นมามันก็เลยเปี้ยงเลยว่าตรงนั้นเลยดึงมันขึ้นมาเลยมันไปเกิด ไปย่างอยู่เพื่อนเมียอยู่กับเมียผมย่องย่องอยู่ว่าพอรู้สึกตัวอีกทีนึงเอาไปอีกแล้วเหรอพอพอมันเคยคุมมันดึงกลับมาแล้วว่ามันบอกว่าสติกับสติกับกิเลสนั่นเลยมันปะทะกันมันว่าเนี่ยเปี้ยงเลยมันดับเลยบัดนี้นะมิตรจีรีบัดนี้นะ <laughs> ดึงกลับมาอารามตกใจนั่นแหละว่าว่าบ่ให้ไปมันก็ยังไปเนาะนะตั้งท่าโพดตั้งท่าแล้วมันแวบไปเนี่ยมันยังย่องย่องย่องแล้วไปเกิดไปเกิดเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดนะมันไปเป็นนิมิตเลยนะเป็นตัวเป็นตนไปเลยนะย่างย่องย่องอยู่เฮือนกับเมียพุ่นเพิ่งจะไปเกิดน้ำเมียอีกแล้วนะเห็นบ่มันไปหาเมียแล้วไม่อยากดึงกลับมาเลยบัดนี้ ผู้รู้ก็ได้แหละผู้รู้ก็คือ ดับความพอใจไม่พอใจเสียนั่นแหละ ทุกอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้หมดตั้งแต่ธาตุสี่อย่างว่ารูปนามธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดอายตนะหกธาตุสิบแปดอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดเลย อย่างสี่เลยแล้วผู้รู้มันอยู่ตรงไหนล่ะก็อยู่ตรงนั้นเลยตรงที่มันรู้เฉยอยู่ตรงนั้นมันไม่เป็นไปเป็นอะไรกับเขาเลยนั่นแหละ มันไม่ไปเป็นอะไรกับเขาเลยนั่นแหละเป็นนามกูก็ไม่เป็นเป็นรูปกูก็ไม่เป็น เป็นตากูก็เป็นหูกูก็ไม่เป็นเป็นจมูกกูไม่เป็นลิ้นกูก็ไม่เป็นเป็นกายกูก็ไม่เป็น เป็นจิตที่มันคิดออกไปกูก็ไม่เป็นนะนั่นแหละนะไม่เป็นเป็นผู้รู้ว่าจะซื่อนะนั่นแหละเข้าใจไหมนี่นะ นั่นแหละ เป็นรูปกูก็ไม่เป็นเป็นเวทนาก็ไม่ใช่กูดิกูเป็นผู้รู้เฉยๆเดี๋ยวเวทนามันเจ็บก็ไม่ใช่เราเจ็บเราเป็นผู้รู้มันเฉยๆกายนี่ก็ไม่ใช่เราเราเป็นผู้รู้มันเวทนาก็เป็นเวทนาแต่เราเป็นผู้รู้มันสัญญาความจำกับลืมก็มันมันจำมันลืมแต่ละไม่ใช่เราจำเราลืมเข้าใจไหมล่ะ ความคิดเกิดขึ้นก็มันคิดไม่ใช่เราคิดนั่นแหละเราเป็นผู้รู้มันนั่นแหละบัดนี้ตัววิญญาณไปรู้ทางตาทางหูทางหูทางกายและรู้ธรรมอารมณ์ทางจิตก็คือเก่านั่นแหละรวมตรงนี้แหละเดียวอะไรแหละตัววิญญาณก็มันเป็นวิญญาณเราเป็นผู้รู้วิญญาณอีกทีหนึ่งก็จบพอจบตรงนี้แหละจบที่ว่าเราเป็นผู้รู้นะไม่ใช่เป็นผู้เป็นไม่ใช่เป็นผู้เห็นไม่ใช่เป็นผู้คิดไม่ใช่เป็นผู้นิมิต นิมิตก็คือนิมิตแต่นิมิตก็คือความคิดนั่นแหละเข้าใจหมดไม่ใช่เราก็ได้ให้รู้เท่าทันว่ามันไม่ใช่เราเนอะมันเป็นอะไรเป็นสังขารนั่นแหละตัวสังขารปรุงแต่งอสังขารและอภิสังขารนั่นแหละเป็นว่าอภิสังขารมันปลดออกไปอภิสังขารเลย มันซ่อนอยู่ ถ้าสังขารคือความคิด พอเป็นนิมิตเป็นอภิสังขารทันทีเลยนั่นแหละ สังขารและอภิสังขารเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันไม่ใช่เรานะเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันขยับเราก็รู้เท่าทันนั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกรู้นั่นละจึงว่าให้เห็นสิ่งที่ถูกรู้เยอะๆก่อน แล้วค่อยกลับมาหาผู้รู้บัดนี้ถ้ามาเห็นผู้รู้เลยบัดนี้เนี่ยมันจบต้องเห็นผู้รู้ พอเห็นผู้รู้ก็คือจิตเห็นจิตที่หลวงปู่ดูลว่าจิตเห็นจิตเป็นมรรคผลจะเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธเป็นนิพพานนั่นแหละนั่นแหละ มันเป็นนิโรธเป็นนิพพานมันอยู่ตรงนั้น มันเมื่อมารู้พูดตัวผู้รู้นี่ชัดเจนแล้ว เดี๋ยวนี้มันเห็นแต่สิ่งที่ถูกรู้ผู้รู้มันก็เป็นผู้รู้อยู่แต่มันเป็นสตินั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่เมื่อสิ่งที่ถูกรู้มันยังไม่ดับทั้งหมด ผู้รู้นี่ก็ยังไม่เด่น เมื่อใดสิ่งที่ถูกรู้ดับหมดผู้รู้ก็เด่นเลยไปมารู้สิ่งนี้มาดูผู้รู้อีกทีหนึ่งก็เลยจบตรงนั้นนั่นละ มันเด่นอยู่ตรงนั้นถ้าผู้รู้ยังไม่เด่นถ้าไปสิ่งที่ถูกรู้ยังไม่ดับหมดมันยังแวบบ้าอยู่มันก็มากวนอยู่แล้วนะ อะไรแหละคือสิ่งภายนอกที่มันมากวนที่ว่า จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยหลวงปู่ดูลว่านั่นแหละคือมันส่งออกนอกคือไปรู้ขันธ์ห้านั่นแหละรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารรู้วิญญาณนั่นแหละคือส่งนอกทั้งหมดเลยไปรู้ที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายและที่ความคิด มันส่งไปรวมกันกับอย่างนั่นแหละคือส่งนอกทั้งหมดฟังดีๆนะ ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยไม่มีใครอธิบายเลย หลวงปู่ดูลก็พูดไว้โว้เก็บง่ำขนาด <laughs> เก็บงำขนาดพูดคำเดียวก็จบไปเท่านั้นเลยเพิ่งตายอยู่หั่นแหละนั่นแหละเป็นปริศนาไว้หมดเลยนะ สายหลวงปู่มั่นนี่เป็นปริศนาไว้หมด จบมึงบ่จักมึงก็ตายอยู่หั่นละ จะบอกให้เลย ไม่รู้ก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ เสียดายจริงๆเลยท่านแต่ทวดก็เห็นเป็นปริศนาไว้แบบนั้น พูดคำเดียวก็จบ ไม่มีอะไรต่ออีกนั่นแหละปัจจัยมันคืออะไรนะปัจจัยคือที่ต่อมัน ไม่มีใครอธิบาย มันก็จบแล้วที่บัดนี้มีแต่ผู้เว้าซื่อๆน่ะไผก็เว้าได้แต่อธิบายออกมาไม่ได้เขาจบเลยปฏิบัติก็อวิชชาปัจจยาปัจจยาตัวนั้นแหละคือปัจจัยอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังนั่นเลยเห็นบ่ล่ะคำว่าปัจจัยปัจจัยนั่นแหละปัจจัยคือที่มันเชื่อมที่มันจะต่อต่อกันไปอีกเขาตัดตัดบอลต่อบ่ได้บ่ให้มันต่อว่ามันเกิดแล้วหูจักเลยตัวนั้นเกิดแต่บ่ให้มันต่อมาใส่ตัวนี้น่ะว่าไงบ่ให้มันไฟมันลามมาล่ะมันสิลามน่ะตัดบอลมันสิลามนั่นไปแกดไฟเห็นทางไฟเป็นอย่างไรไปไป พอย้ำนั่นแหละไฟมันสิลามกั้นทางไฟไว้นั่นแหละก็เรียกว่าปัจจัยปัจจัยที่มันจะต่อมาฮอดวัดนี่นะให้มันใหม่เสียอยู่พุ่นน่ะตัวมันใหม่แล้วก็ใหม่ไปเสียแต่ปล่อยบ้านนั้นตัวนั้น แล้วก็มาดับเดี๋ยวเห็นทางไว้ดิบ่ให้มันต่อกันดิแล้วนั่นคือปัจจัยปัจจัยคือที่ต่อนี่แหละถ้าบอกอย่างนี้มันก็รู้จักแล้วก็ปฏิบัติได้ทุกคนเลยสิใครจะปฏิบัติไม่ได้แต่มันทั้งโลกอันนี้มันเป็น จบเลยก็บอกไงทั้งโลกนะว่าง่ายๆอย่างนี้แหละทั้งโลกเลยพระพุทธโฆษาจารย์นะก็อธิบายไว้อยู่หน่อยหนึ่งในคัมภีร์อื่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะบอบบี้มันมีคัมภีร์หนึ่งอธิบายไว้อยู่แต่ว่ามันนิดเดียวมีสิบเก้าหน้าแบบปัจจุบันไปอธิบายแบบข้ามภพข้ามชาติรู้สึกจะเก้าสิบกว่าหน้าเก้าสิบแปดหน้าคัมภีร์นั่นพระพุทธโฆษาจารย์อธิบายอธิบายไว้ที่หน่อยเดียวเพราะว่าไม่คงไม่เข้าใจด้วยแหละแต่จะไม่อธิบายก็มันมีมาอยู่บ้างมีคนอธิบายมาอยู่บ้าง มีพระอรรถกถาอธิบายไหลมาอยู่บ้างนิดหนึ่งก็เลยไปจะพูดจะอะไรเสียก็เลย ส่วนวิสุทธิมรรคนะเอาความเห็นอัตโน อัตโนมัติของตัวเองเอาของตัวเองบทพระพุทธโฆษาจารย์พออานี้นะเอาของอาถาบาบ้างอธิบายนิดหนึ่งมันมีสองคัมภีร์ไปฟังเขาละโบโหโกธาขึ้นมาทุกทีเลย อธิบายก็เอาจนได้กันไปจนได้คือกันเลยเขาก็ดิเป้า โอ้มันก็ไปจนได้เว้ยว่า ปลุดซ้ายปลุดขวาปลุดหน้าปลุดหลังปึ๊ด <laughs> ไปจนได้กันไปจนได้คือกันเราก็ดีไปแบบน้ำกุนๆ <laughs> เออไปน้ำกุนๆเลยเหรอไปน้ำกุนๆเลยเนี่ย อธิบายมันต้นปลายต้นปลายต้นปลายไปหมดอธิบายอย่างหนึ่งที่จริง มันครบวงจรอธิบายคำหนึ่งเพราะเพื่อน ข้อหนึ่งครบวงจรแล้วแต่หึงพระเจ้าอธิบายข้อต่อมาอีกก็ครบวงจรอีกแล้วข้อต่อมาก็ดีมันครบหมดแล้วตั้งแต่นั้นแหละพออธิบายไปปุ๊บครบวงจรหมดแล้วเพราะวงจรมันนะ มันนิดเดียวเองมันนิดเดียวเอง แต่พอไม่เข้าใจแล้วก็กำกวมเอาคือว่าอะไรล่ะ อธิบายคุมมาหมดเลย เอาอธิบายก็คุมมาเบิด จักตัวผู้จักตัวแม่จักเป็ดจักไก่บอกเอาตัวเดียวเอาตัวเดียวบ่ได้ตัวเดียวที่บ่ได้ถืออยู่บ่ถือ แต่มันครอบจักรวาลนะสิเข้าใจไหมล่ะมันได้ว่าแกงเต็มหม้อคือว่าแล้วถ้าหาบ่เห็นตอนนั่นล่ะเดี๋ยวพอจะเอาจริงๆไม่รู้จะเอาอะไรบาดนี้นะยาก็มีหมดนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้จะเอายาใด นอกจากยาตัวสิใส่นะ ยาบี้หลายโพดถงบักใหญ่นึง แต่บ่จักเดียวใส่ยาบัดนี้จักยายังเป็นยาหยังน่ะ อันนี้แหละคือการธรรมะทั้งหลายเรามีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มตู้พระไตรปิฎกเรามีเต็มหมดแต่พอจะเอามาใช้ใช้ไม่เป็นเลยบัดนี้มันอ่านสลากบอกมันเหมือนไม่ได้เรียนมาได้เลยมันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> นั่นแหละคำว่าเป็นปัจจัยมันต่อมามันล่ามมามันล่ามมามันเชื่อมมาเหมือนไฟฟ้า กับสายไฟฟ้าถ้าไม่มีสายมันจะมาได้เหรอเนี่ยมันมีสายมันมันก็มาเลยที ตัดสายมันเสียไปดิ ไฟไงมันเกิดอยู่โรงงานมันผูกจบไปดินะมันก็ไม่บาปมันไม่เป็นอันตรายเลยทีไปดิไฟสอดบาปบาปตัดมันดวงเสียน่ะตัดสายเสียนั่นคือปัจจัยเหตุมันคือมันมีไฟอยู่ต้นโลงมันก็คือเหตุอ่ะ บัดนี้ปัจจัยมันคืออะไรที่มันต่อมานั่นคือปัจจัยตัวแรกที่ว่ามารู้ธรรมเพราะต้องเหตุตัวสองก็มารู้ ความสิ้นไปของปัจจัยรู้จักเลยว่าตัดเนี่ยพอรู้จักว่าตัดแล้วตัดแล้วแหละตัดที่ต่อไปแล้วตัดโอ้รู้จักแล้วมันมาจากไหนกูก็ตัดตรงนี้ละสิฮะ ตัดแล้วมันก็ไม่มีที่มาแล้วทีจบ บัดนี้ ตัวที่สามนี่มาดูได้บัดนี้พอตัดแล้วมันจะเป็นยังไงดูผลมันได้บัดนี้ ตัดตามตัดไปตัดไว้แล้วมันผลมันคืออะไรนิโรธก็ปรากฏมันก็เกิดไม่ได้อีกกันเลย ตัวสังขารก็เกิดไม่ได้อีกละชาติก็เกิดไม่ได้ชราก็เกิดไม่รู้แล้วบัดนี้สิ้นภพคืออย่างนี้สิ้นชาติก็อย่างนี้เรียกว่าหมดเรียกว่าขามารและเสนามารเสียได้ดุจอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืดกำจัดมารและเสนามารเสียได้ดุจอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืดได้ฉะนั้นนั่นแหละ มันเป็นตัวสุดท้าย